อยากมีอาชีพเป็นไกด์ค่ะ
อยากเป็น food stylist ครับ
ต้องบอกก่อนว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่สามารถทำรายได้ให้กับประเทศไทยเราเนี่ยได้อย่างมหาศาล มหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยก็เล็งเห็นความสำคัญจึงได้เกิดคณะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการบริการขึ้นนะคะ
ได้จัดการเรียนการสอนออกเป็นสี่สาขาใหญ่ด้วยกันนะครับ
ก็จะประกอบไปด้วยสาขาการท่องเที่ยวนะคะ สาขาการโรงแรมและภัตตาคาร ซึ่งสองสาขานี้จะได้ปริญญาเป็นศิลปศาสตร์บัณฑิตนะคะ ส่วนอีกสองสาขาคือสาขาการจัดการการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการ และสาขาการจัดการธุรกิจด้านการบิน ซึ่งสองสาขานี้จะเป็น ปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิต
มาเรียนแล้วชอบมากเลยเพราะว่าที่นี่ไม่ได้สอนแต่เพียงทฤษฎีแต่สอนปฏิบัติ
เรามีห้องพักนะครับ ที่จัดทำเป็นเรียนแบบเหมือนกับห้องพัก ในโรงแรมจริงๆนะครับเรามีครัวขนาดใหญ่นะครับที่จะใช้ในการสอน
เพราะฉะนั้นเมื่อมีกิจกรรมอะไรหรือว่ามีงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานต้อนรับหรืออะไรต่างๆพวกนี้เราจะให้นักศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมด้วย
ต้องมีใจรักในเรื่องของการบริการนะคะ
เพราะว่าการบริการมันต้องพบคนเยอะๆค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ยิ้มแย้มมองโลกในแง่ดี
คณะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยรังสิต